เพียงก้าวแรก
กรีดทำไมคนเจ็บอยู่นี่เดี๋ยวกูขึ้น
ขึ้นมาเนี่ย
ดึงมึงก็ดึงไปที่
จะขึ้นไม่ขึ้น
อยากขึ้นนะมันติดเนี่ย
ผิดอะไรล่ะ
ติดตีนมึงเนี่ย
ไอ้กูเพื่อนมึง
เดี๋ยวตายมึง ร้องลิเก ปวดเหมือนเมียมี ผัวใหม่
เป็นใจ สัก
ตายได้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยพวกท่านเด็กตายอย่างแน่นอน
แล้วกูจะ
รอได้เลยไม่เกิน7 วัน ใจเย็นเพื่อน นั่งไหนวะ นั่งไหน
มาถึงก็ถามเลย
หุบปาก ของแท้นะเว้ย อย่าต้องให้โมโห
อย่าไปดุมันมาก
นั่งไหนก็นั่งสิว่า
แค่นี้มันก็ตกใจหน้าซีดหมดแล้ว
เฮ้ย
เจ้าเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ไอ้มึงมองดีๆตาดีๆดูนี่ใช่เรวดีนะลูก
ไม่ใช่
สวยซะด้วย
มึงใช่ไหมที่ไปมวยตะเกะมานะ
ผมไม่นอนมาแล้วครับ
เฮ้ย สังเกตไม่ยาก
ทำไมวะ
ในรูปน่ะเรวดีมีรอยสัก รูปแมงป่องใช่ไหม
มีเปล่า มึงอย่าบอกนะมึงเจอแมงป่อง
เกลื่อน
หาย
ไอ้ห่า
เจ้าที่ไหนเป็นเกลื่อน
เล่ มุดมันขนาดนั้นจะก็หลงทางหรอกเดี๋ยวเธอ
มันลึกขนาดนั้น
เรามี
เจ้าเป็นใคร
สุพระราชสาร ขององค์วีรเสนส่งถึงองค์ธรรมาทิตย์
วีรเสน มีธุระการอันใดกับข้า
อ่านเอาเองเลย
ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าธรรมาทิตย์ จะขออ่านสุพระราชสารตรองณบัดนี้
คิดให้ดีนะ
มึงลืมใช่ไหม
จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก ที่องค์วีรเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินธรรมาทิตย์ แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
นี่ไร้มารยาท
อะไร เอาใหม่ลูก
คิดให้ดี
อะไรวะ
จะทำอะไร
ฮะ
จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก ที่องค์วีรเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินธรรมาทิตย์แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
ไรสาระ มาลูก
คิดให้ดี จะตอบอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก
กรีดทำไมคนเจ็บอยู่นี่
เขาก็หวาดเสียวสิวะ
เจ็บอ่ะ
นะ
มึงจะก้าวเลี้ยงหนาเรา
อ้าว เราไม่เคยถอยหลังนี่หว่า
ถอยหลังมันก็ได้
กองทัพเราเดินหน้าอย่างเดียว
เอากูขึ้นหน่อย อะไรเหตุ
กระโปรงไงกระโปรง
เต่าเคลียร์นี่เมียมึงแซวกูทุกคืนเลยเนี่ย
มึงใจเย็นหน่อย
อะไร
แล้วกูจากกันมาตั้งหลายปี
ไอ้คนนี้นะที่ขายลอตเตอรี่ให้ เดี๋ยวกูขึ้น เอ้ย
ขึ้นมาเนี่ย
ดึงมึงก็ดึงไปที่
จะขึ้นไม่ขึ้น
อยากขึ้นนะมันติดเนี่ย
ผิดอะไรล่ะ
ติดตีนมึงเนี่ย เต่านี่จริงๆเชียร์ แต่ละคืนต้องเจออะไรบ้างในชีวิตกูเนี่ย
ทัศยุ
พะยะค่ะ
วีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน วีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน
นี่ไงไอ้บาสเปิดเพลงลำผิดเนี่ยลิเกผิดจะบา
ได้ส่งสุพระราชสารตรามาสู่คออิรวดีเรวดีเป็นคู่แต่งงานการครั้งนี้เจ้าคิดอย่างไรลูก
ขอเดชะ การครั้งนี้ก้าหม่อมฉันจะขอเป็นคนตอบสารเองจะดีกว่าพี่ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นพ่อฝากเรื่องนี้เป็นธุระด้วย พ่อขอตัวเข้าพักก่อน
เชิญเสด็จพระยะค่ะ
เชิญเจ๊ทิพย์เสด็จ
เดี๋ยวโดน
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 เฮ้ย
ว่าไง
ราชทูต
ว่าไง
ฟังกูให้ดี
ฟังว่า
กูทัศยุ
ทำไมเลย
จะเป็นคนตอบสารถึงกษัตริย์วีรเสน ทหารเจ้าค่ะจับตัวมันเฮ้ยไม่ต้อง จับตัว หยุดจับตัวมัน
ไอ้กูเพื่อนมึง
เดี๋ยวตายมึง กูจับเองได้พวกกู
เดี๋ยวถ้าเกิดกูตายเสร็จแล้วมึงมาช่วยกูนะ
กูจะตอบสาร ถึงกษัตริย์วีรเสนแต่กู จะไม่ได้ตอบด้วยสารตาแต่กูจะใช้แผ่นหลังของมึง
ลิเกมึงไม่มันไปถึงไหนแล้วลิเกแชมป์
อะไรของมึง
ยุคนี้มันยุค 5G 6G แล้ว
ทำไมอะเบล
มึงเล่นทางเดิมทำไมมึงไม่เปลี่ยนทางเล่นมาวะมึงใช้สมองไอเดียหน่อยดิ
ทำไม
ลิเกคณะไหนเขาก็เล่นกันเอะอะสักหลังสักหน้าสักหลังมึงเปลี่ยนมั่งดิเล่นไม่เหมือนใครอย่าไปซ้ำเขา
จะไม่ให้เหมือนใครเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งก็ต้องมาเล่นอีกเล่นหนักเลยไม่เอาสักหลัง
ได้ ถ้าอย่างนั้น กูฉีกเลยนะ
ฉีก
กู จะไม่สักหลังมึง
เออ
แต่กู
มึงจะสักอะไร
จะสักลิ้น แล้วควักตามึงด้วย
สักลิ้น มึงสักลิ้นเพื่อนกู ไอ้ใจร้าย ร้อง ร้องลิเก ร้อง ขออีกรอบครับท้าอีกรอบ
ง มันร้องอะไรวะ
มันเจ็บเอ้ยเจ็บใจ
ไป
มันเจ็บเข้าไป ตรงนี้
เอา วันนี้
มันล้าวล
ร้องอะไรเนี่ย
วด ปวดอี อ่อนแล้วลวด
กลัวอะไร
ปวดจี
เย่ มือ ว่า
ปวดเหมือนเมียมีผัวใหม่
เอา ไ
ฉันรู้ว่าแก ไม่เชื่อฉัน
เป็นใจ สัก
ตายได้เหี้ย
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง จำไว้นะ ท่านกล้าสักลิ้นเพื่อเราถ้าวีรเสนเจ้าศึกรู้เรื่องนี้พวกท่านได้ตายอย่างแน่นอน
แล้วคุณจะรอ
รอได้เลยไม่เกิน7 วัน ใจเย็นเพื่อน
รอ